จับแอดมินกลุ่มเศรษฐีพันล้าน ตุ๋นลงทุนเพชรพลอยกว่า สิบ ล้าน ในช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง ผู้กำกับการสี่ บกปอส ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสำริดบัวพา อายุ ห้าสิบสี่ ปี ตามหมายจับศาลอาญาที่ ห้าร้อยหกสิบห้าทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่ สอง ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ต้องหาได้ร่วมกันกับพวกตั้งกลุ่มไลน์หลายกลุ่ม ชื่อกลุ่มรวมใจเพื่อนแท้ กลุ่มนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ กลุ่มดึงทุนปิดทอง และกลุ่มห้องมั่งคั่ง รวมไปถึงกลุ่มห้องเศรษฐีพันล้าน ได้มีการชักชวนผู้เสียหายลงทุนค้าเพชรพลอย โดยอ้างว่าจะจ่ายผลตอบแทนตั้งแต่ร้อยละสิบห้าถึงร้อยละสองร้อยต่อเดือน ทำให้มีผู้ตกเป็นเหยื่อ ยี่สิบห้า คน สูญเงินกว่า สิบ ล้านบาท จึงได้รวมตัวกันเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองกำกับการสี่ บกปอส กระทั่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามจับกุมดังกล่าวจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อ จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป